อ่านะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนาย Lazy Gamer นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็จะมา cast เกม Angry Birds นะฮะ ภาคสอง โอ้โห ภาคแรกก็สนุกแล้วนะครับ ภาคสองนี่สนุกยิ่งกว่า ผมก็ลองเล่นไปแล้วนะฮะ ถึงด่านที่สิบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาเล่นต่อกันเลยละกันนะฮะ ด่านที่สิบ ก็บอกก่อนว่าภาคนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรอยู่นะครับ นี่มีไอ้ตรงหัวใจข้างบนซ้ายเนี่ย มันเอาไว้แบบเวลาปกติเมื่อก่อนคือเวลาเรารีด่านเนี้ย มันก็รีได้เลยใช่ไหมเอออันนี้ก็ต้องเสียหัวใจนะ รีครั้งหนึ่งก็เสียหัวใจครั้งหนึ่งนั่นเอง ก็ประมาณนั้น ตั้งค่าไม่มีอะไรมากนะฮะ ส่วนเพชรตรงนี้หนึ่งร้อยหกเพชรนี่ผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรทับทีมมันเนี้ยนะเออโอเคเล่นต่อเลยแล้วกัน ด่านบอสนี่แหละ จัดเลย ไม่รีรอแล้ว ภาคสองนี่มันมากนะครับ มันแล้วก็ภาคนี้เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนี่นะ ถ้าเป็นภาคแรกเนี่ยตรงเนี้ยอุ้ย ถ้าเป็นภาคแรกเนี่ย มันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะมีตัวฮีโร่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ตัวฮีโร่ไอ้เหี้ยตัวแม่งติดโมบ้า ตัวนกนะฮะ ตัว Angry Bird ของเราเนี่ยมีหลายตัวนะฮะเรียงกันแล้วก็เราจะไม่สามารถเลือกได้ว่าให้ตัวไหนมาก่อนมาหลังได้นะมันต้องใช้ตัวหน้าก่อนถึงจะใช้ตัวหลังอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับภาคนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะฮะนี่ แล้วความสามารถที่เพิ่มขึ้นนะของไอ้นี่ความสามารถปกติของตัวเนี้ย แต่ตัวที่เพิ่มขึ้นคือตัวแรกสุดนะฮะ ตัวเอกของเราเนี่ยมันจะมีพลังจิตเออแบบใช้สายตาเออจ้องมองแล้วทำให้ศัตรูเนี่ย เหมือนโดนลมพัดเลยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูดีกว่าเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดู โอเค จังหวะนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องใช้ตัวนี้ก่อน นี่ ยิงมาตรงนี้ฮะยิงมาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวไอ้พวกนี้จะหล่นลงมาทับอันนี้ระเบิดตุ้มเป็นกูเกิลคันแน่นอน นี่วางแผนมาดี ไป อือหือ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แม่งเหมือนที่กูคิดที่ไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้ไม่เป็นไรแต่ได้อยู่ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือแบบ เวลาหมูมันตายอย่างนี้ใช่ไหม หมูมันจะไอเนี่ย หมูมันจะกระเด็นกระเด็นมาโดนหน้าจออ่ะ เออกระเด็นมาทางจอ เนี่ยชอบตรงนี้แหละแม่งเฟี้ยวฟ้าวดี โอเคมีบอสแล้ว แล้วก็อย่างหนึ่งนะสำหรับบอสเกมนี้นี่คือมันจะเป็นหลอดเลือดข้างบนนะ ไม่เหมือนภาคก่อนนะภาคก่อนๆนี่มันจะเป็นหมูพระราชาใช่ไหมเออแล้วใส่หมวก ใส่ไม่ใช่หมวกมงกุฎเออใส่มงกุฎนะเออนั่นแหละ โดนนับเป็น damage นะแต่นี่คือนี่เลย มาแบบเป็นหลอดเลือดเลย ดูทำหน้านี่ขนาดเป็นหัวหน้าเนี่ย ยิงไม่ดี เรียบร้อยปะเนี่ยตกไปตายปะเนี่ย เออโดนแดก เอ้าไอชิบหาย เฮ้ยเหี้ยไม่ตาย อุ้ยไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ ไม่ไม่ตายเหรอฮะ อุ้ย เอ้าแล้วก็เด็นตกไปอย่างนี้ชนะเลยปะเนี่ย โอ้โหชนะเลย เยี่ยมสามดาวจัดไป ไม่ไม่ไม่อันนี้ต้องเข้าเฟสไม่เอาไม่เอา ไปครับด่านสิบเอ็ดนี่ไอตัวนี้เลยแม่งเป็นตัวหลักของภาคเก่าจำได้หน้าอย่างนี้ใส่มงกุฎอย่างนี้มีอยู่ตัวเดียว <laughs> สาดเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปตบให้หน้าแหกแน่นอน ไม่ได้ อยู่ดีๆนึกไงไม่อยากแคสก็ไม่รู้เนี่ย Angry Bird คือแม่งสนุกไงภาคนี้จริงๆ โอ้โหแล้วไปไกลด้วย คือภาคบอกเลยว่าภาคนี้มันสนุกจริงๆนะได้ตัวเพิ่มเนี่ยอ๋อได้เป็ด ถ้ายิงเป็ดไป อ๋อโอเค ถ้ายิงเป็ดไปเนี่ยคือเป็ดมันจะ อ๋อกลายเป็นหลายชิ้นโอเค เป็น Golden Duck นะฮะอ่า มีไอเทมใหม่มาเพิ่มเลยเว้ย เปิดใช้ได้เลยปะเนี่ย กดใช้ อ๋อมีจำกัดด้วย อ่าเดี๋ยวมันจะมาสอนเราก่อน ใช้ใบนี้แล้วไงต่อ ยิงมันเลยเหรอเอาจริงดิ ปึ๊บ อ๋อ คือแค่เรายิงไปมันก็จะไอ้นี่แล้วอ่ะเขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะสปอนเองอ่ะ มันจะเกิดเกิดที่นั้นๆเอง เราไม่ต้องทำอะไรเลย โอเคโอเค ไป อืม เออบอกก่อน <coughs> ถ้าเรายิงตัวหนึ่งไปอย่างเงี้ยแล้วแบบ คือยิงไปปุ๊บมันจะยิงไปเลยนะแล้วพอถัดมา stage ที่สองหรือด่านที่สองตรงเนี้ยมันจะไม่มีให้ใช้นอกจากเราจะทำลายข้าวของตามที่มันกำหนด แล้วไฟฟ้าตรงเนี้ยมันจะวืบขึ้นมาแล้วก็เต็มเต็มเสร็จจะได้ตัวที่เรายิงไปกลับคืนมา อ่า ลืมบอกลืมบอก ขึ้นไปทำอะไรบนนั้น เออแล้วมันมีข้างบนซ้ายด้วยเห็นปะข้างบนซ้ายหน้าจอครับ มันจะแบบถ่ายไปที่หน้าหน้าตัวพระเอกกับตัวตัวเนี่ย ตัวหมูแบบเฮ้ยแม่งทำหน้าแบบไอสัตว์แม่งจะยิงไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออแม่งทำดีภาคเนี้ยมันมัน นี่ปล่อยพลังปล่อยพลัง หมดอะบอกเลยหมดอะ ตามนั้น มันชอบแบบภาคเนี้ยภาคสองแม่งผมว่าแม่งดูดีกว่าภาคแรกอีกจริงๆ สไตล์กันเลยทีเดียว โอ้ยเกือบสองแสน ขนาดเล่นมาไม่เคยถึงเลยสองแสนได้แค่แสนเก้าเองสงสัยฝีมือยังไม่ถึงขั้นนะฮะ รอรอโหลดนิดนึง อีกแล้ว ได้ตัวเพิ่มมั้ยเนี่ย น้ำแข็ง อ๋อ อันนี้ก็ประมาณว่าถ้าเรายิง blizzard หรือไอ้กระสุนน้ำแข็งอันนี้ไปนะฮะ สำหรับอะไรที่มันเป็นพวกอย่างเงี้ย โดนปุ๊บเนี่ย โดนบล็อก โดนอะไรพวกนี้มันจะกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลย แล้วเราก็สามารถเจาะเข้าได้ง่ายขึ้นไง โอเค โอเค แล้วมันจะสอนใช้มั้ง เฮ้ย เฟี้ยว เฟี้ยว เฮ้ย อย่างงี้คอมโบได้ ยิงอันนี้ไปเสร็จเอาเป็ดมา โอ้โห หล่อ เป็นน้ำ เนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำแข็งทั้งไอ้นี่เลย ทั้งเขาเรียกว่าทั้งอะไรนะ มันแต่มันไม่มีเนี่ย อ๋อ มันไม่ต้องเล็ง <laughs> มึงงานนี้ โดนแน่นอน ไป ตายห่าหมดอะ นี่ เนี่ยถ้ามันเต็มเห็นป่ะเมื่อกี้ ถ้าทุกคนดูมันเต็มปุ๊บแม่งจะได้ตัวนั้นกลับคืนมานะ มันจะยิงฟรีแบบไม่เสียตัวนั่นเอง เอาไงใช้เป็ดดีเปล่า ใช้เป็ดก็ได้ เออ แล้วก็ดอกไม้ที่อยู่ในฉากนี้คือมันจะสามารถกินสิ่งของแล้วก็พ่นออกมาตามทิศทางนั้นได้นะ สมมติเราโยนอะไรไปโดนตรงนี้มันก็จะพุ่งออกมาอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ใช้ตัวเหลืองก็ได้นะ ยิงมาปึ๊บ แล้วก็พุ่งลงมาตรงนี้เร็วๆได้เปล่า มาเห็นตัวได้ปะ อ๋อไม่ได้เหรอ อ่าอ่าอ่า ไปไป นี่ตามแผนเรา ไปจ้า ฟู โอ้โห อุ้ยไอ้เหี้ยไม้บิน เห็นปะมันจะกินเข้าไปปุ๊บ แล้วก็จะพ่นออกมาประมาณนี้ อันนี้คืออะไร เอ้ยเหี้ยมันรอด กูเพิ่งเห็น โอ้ my god โอ้โห ไอชิบหาย เพิ่งเห็น จบแล้ว โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ได้สามดาวปะเนี่ย ได้สองดาวแน่เลย ได้แค่เบอร์ดี้เอง เฮ้ย ยังสาม อุ้ย สองแสนสามเลยอ่ะ โอ้โห เหนือชั้นว่ะ มันมัน แล้วคือบอกก่อนแม่งเยอะมากด่าน ด่านแม่งเยอะแบบ นี่เพิ่งสิบสามแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเลื่อนให้ดู เดี๋ยวเลื่อนให้ดู ดู ดูฮะ ยี่สิบกว่า อันนี้มีไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าลงดัน หรืออะไรสักอย่างไม่รู้ เวลยี่สิบห้ายังไม่ถึงเหมือนกัน นี่ตรงนี้เห็นปะ ต้อง complete คือต้องผ่านเลเวลยี่สิบห้าก่อนถึงจะไปที่แอร์ แอร์ arena เออ ประมาณสนามรบอะไรประมาณนี้ โหแล้วดูด่านนี้น่าเล่นมากอ่ะ โอ้โห แคสยาวบอกเลย นี่ไปอีกเรื่อยๆยังไม่หยุดด้วย นี่ ไปเรื่อยๆครับ ร้อยกว่า สองร้อยได้มั้ง เท่าที่ดู นี่ อุ้ย ไอ้เหี้ยยังไกลได้อีกเหรอเนี่ย นี่ สองร้อยสี่สิบ ด่าน โอ้โห มึงเล่นตายแหกอ่ะ จริงๆ มาเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน กูเลื่อนกลับไปเยอะมาก โอเค เราจะเล่นให้จบ เดี๋ยว part นี้เราเอาให้จบด่านนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปที่ใหม่ เดี๋ยวค่อยไปเมืองใหม่ทีหลัง มามามา เล่นให้จบจบไปก่อนนะ ไม่ใช้เว้ย เทพพอ โอ้ แค่นี้ใช้ทำไมจิ๊บจิ๊บนะ นี่เลย เอ้ยเอ้ยไม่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 เฟี้ยว ไม่เฟี้ยว อันนี้ดีกว่า พลังจิต แค่มองก็สิ เอ็น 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 เรียบร้อย โอ้โห กูนั่งลุ้นตั้งนาน เฮ้ย ไอ้เหี้ยขี้โกงนะเนี่ย เอาเอา โอ้โห ไอ้สัตว์ ขี้โกงนะเนี่ย ไอ้ชิบหาย พุ่งยัดหน้าแม่งเลยดีกว่า นี่ไงล่ะ โอ้โห กูพลาด กูพลาด โอ้โห ไอ้เหี้ย แล้วอย่างเยอะ คือคุณแม่งเหลือตัวเดียวอะครับ จะอะไรไปสู้วะ เฟลแน่เลย เออ เฮ้ย ยังได้ ยังได้ ยังได้คืนอยู่ แต่ก่อน ตรงนี้ต้องไกลๆหน่อย ยิงไปประมาณนี้เลย อือ อ้าว ไอ้เหี้ยเฟล โอ้โห ไอ้ ไอ้สืด แม่งเอ้ย ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยพลาด พลาดเลย งานนี้พลาดเลย อ๋อ รู้แล้วเพชรเอาไว้ทำไม ใช้ หกสิบ เฮด เพื่อที่จะ continue ใหม่ เริ่มใหม่ เดี๋ยวถ้าเห็นป่ะ หัวใจจะลดไปแล้วอันหนึ่ง แม่ง แม่ง ไอ้หน้าหมู <laughs> ต้องใช้ว่ะ เฮ้ย แต่มันจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวซื้อเพิ่มได้มั้ง ใช้เลย มาถึงใช้เลยดีกว่า เออ ทีนี้ละมึงตายหมดแน่นอน ไป อืม ไอ้เหี้ยนั่นอีกแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห อีดูอ่ะ มึงเก่งมากใช่ไหมฮะ มึงเก่งมากใช่ไหม โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงก็ยังไม่ตาย สัตว์ ยึดเร่มนี่ล่ะ โอ้โห ไอสัตว์มันจะถึกเคี้ยนักหนาเนี่ย โอ้ my god กูเฟลอีกแล้วพ่อมึงตาย ไอสัตว์เอ้ย คือ คือกูเสียน้ำแข็งฟรีเลยเนี่ย อีดวก ไอ้เหี้ย อ้าว ล่มหาย มึง surprise motherfucker เลย ไม่มีและ ไม่มีที่ล่มและ ไม่มีที่ล่มก็ ไอสัตว์ <laughs> แล้วกูเอาหัวไปมงเหล็กทำไมเนี่ย เอ้า ไอ้เหี้ยสองตัวตี โอ้โห เออ กูก็แพ้อีก โอ้ ไอ้สุดเอ้ย กูไม่ เอาจริงแล้วจริงจังเกมมิ่งแล้วมา มา จริงจังเกมมิ่งแล้ว ไอ้ศาสตร์มา พอเลย ไม่ไหวแล้วค่ะ แต่ก่อนจังหวะนี้นี่ เอาไงดี ไอ้เฮโร่ไม่อยู่แล้วด้วย ตัวเอกแล้วก็ไม่อยู่ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนแม่งเลย นี่แหละ นี่แหละ อย่างเงี้ยแหละ อย่างเงี้ยแหละ แจม มา เจอพลังจิตขั้นสุดยอด พลังจิตขั้นสุด ลูกโป่งมึงลอย ไอ้เหี้ย เฟืองอีกแล้ว นี่ล่ะ โคตรสิ้นเปลืองเลยอะ แม่งไม่ได้สามดาวปะเนี่ย เออ ยังสามดาวอยู่เว้ย สกอร์เกินแสนนี่ยังไงก็ได้ใช่ไหมสามดาว โอเคเยี่ยม โอเค เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้ตีตบหน้าบอสแล้ว โอ้โห ดีดีดี ไม่ใช้ด้วย ไม่เปลือง โอ้โห โอ้โห พุ่งเข้าไม่ได้นะเนี่ย ชิบหายแล้วไง ไม่เป็นไรเว้ย ไม่ ไม่ต้องใช้พุ่ง นี่ นี่ ชนะว่ะ ไป สไตล์อ่ะ โอ้โห หล่อหล่อคนมันเก่งช่วยไม่ได้ ด่านนี้ต้องพุ่งไปโดนระเบิดก่อน ซึ่งพุ่งพุ่งใช้เมื่อกี้ ซุปไก่แล้วมึงงานนี้ นี่เก็บไว้ดีกว่า ตัวเอก ตัวเอก ปึ๊บ นี่ นี่ ไม่เป็นไร ได้ ได้ ได้คืนอยู่ ได้คืนอยู่ นี่ใช้อันนี้คุ้มดีกว่า น่าจะคุ้มกว่านะ ปึ๊บ อุ๊ย อุ๊ย เมื่อกี้ เฮ้ย ผ่าน ไป สามดาว ด่านสุดท้ายของวันนี้แล้วของ part นี้ มา มา บอส เลิกขโมยไข่คนอื่นได้แล้ว นี่แหละ ด้วยความเก่งกล้าสามารถทั้งหมดที่มี ไอ้ลูกกระจอก ไปไกลๆเลย ใช้พลังจิตผลักแม่งก่อนเลย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ หล่น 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 อือ หล่น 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 กูไม่ต้องฆ่าด้วย ไม่ต้องฆ่าด้วย ไอ้เหี้ย มีดอกไม้มันดีตรงนี้แหละ เอาแล้วใครบินผ่านหน้าไป ไฟ มาบอส บอสมาดิ มาตบอีกที อ่ะยังไม่ถึงบอสอีกเหรอ เอามาแล้ว ปูดปูด นี่เลย โห แล้วเพิ่งใช้พระเอกไป เอาไง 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 ชนแม่งตรงๆนั่นแหละ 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 โห ชิบหายแล้วถึกด้วย นี่ไงล่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรว่ะ ไอ้นี่ต้องชนตรงนี้ มึงตาย มึงตาย พุ่ง ไอ้เหี้ยเฟล พลาด กูพลาดอีกแล้ว ยอมเสียเพชรเว้ย มา เพื่อที่จะได้กระทืบต่อ เรายอมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดที่มี อื้อ มึงตายอย่างเงี้ย โอ้โหมึงก็ยังจะถึกเนาะ ต้องตัวพระเอกไปจัดการอย่างนี้ ลาก่อนนะ เอื้อ เอ้าไอชิบหาย ไอ้สัส แม่งไม่โดนอีก ทีนี้แหละโดนโดนอ่ะ โอ้โห damage สุดท้าย โอ้โหยังโดนว่ะ แม่งโคตรถึกเลย แม่ง เออยังได้สามดาวยังโชคดี มึงอีกแล้วเหรอ จำได้ว่าจัดการไปแล้วนะ โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย เอาละ จบแล้วสำหรับ ด่านแรก เรียบร้อยเป็นอันที่เรียบร้อยไปเมืองใหม่แล้วมึง เฮ้ย อะไรอะตรงใหม่ อุ้ย เอ้า เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยว เพราะปกติเมื่อก่อนนี้ถ้ามันยิงปุ๊บแล้วมันจะบินกระโดดหายไปเลยใช่ป่ะ เอออันนี้ ทำดีขึ้นมาเออเดี๋ยวค่อยมาลองคราวหน้า โอเคพอก่อนพอแค่นี้ก่อน มาเมืองใหม่แล้ว ก็เอาไว้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันก็มาเมืองใหม่แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะกับเกม Angry Birds สองนะ part ที่สองนะ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ bye